ทำไมหลาย ๆ ท่านแนะนำให้เรากิน zinc หรือแร่ธาตุสังกะสี เป็นแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการในปริมาณน้อยแต่ขาดไม่ได้ เป็นส่วนประกอบของเอนไซม์ในส่วนที่จะนำไปสร้าง RNA และ DNA สังเคราะห์โปรตีนช่วยในการแบ่งตัวของเซลล์ซ่อมแซมเซลล์โดยเฉพาะเซลล์ของภูมิคุ้มกัน เสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันให้ดียิ่งขึ้น บรรเทาอาการเป็นหวัดแล้วก็อาการภูมิแพ้ ซึ่งเราจะได้จากการที่เรากินอาหารประเภทจมูกถั่วเหลือง ธัญพืชแล้วก็ถั่วต่างๆ ถ้ากินแร่ธาตุสังกะสีอย่างเดียว แนะนำให้กินระหว่างมื้ออาหารไปเลย เพราะว่าเขาจะทำให้เราคลื่นไส้ ไม่แนะนำให้กินตอนท้องว่าง การเลือกรับประทาน zinc แนะนำให้รับประทานในรูปแบบของคีเลตโดยเฉพาะ zinc amino acid chelate เพราะเขาจะเป็นการจับตัวกันระหว่างแร่ธาตุสังกะสีกับโปรตีนที่มีโมเลกุลเล็กๆๆพร้อมที่ร่างกายจะดูดซึมมาใช้ได้เลย ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรากิน zinc amino acid chelate เนี่ยจะไม่ทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียน แนะนำให้รับประทาน zinc amino acid chelate ไปเลย ตั้งแต่ยังไม่ติดเชื้อโควิด -19 และยิ่งถ้าเกิดติดเชื้อหรือหลังติดเชื้อยิ่งต้องกิน